มันทำอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะน้องนันระวังตัวด้วยนะมาอยู่ใกล้พี่นี่
ทุกคนไม่รู้ว่าหมอผี วันนี้มันทำไมไม่อยู่ในกระต๊อบนะ
เฮ้ยมันมาทำพิธีอะไรสักอย่างวะ เฮ้ย เฮ้ยบริวารมันน้องวันน้องนันระวังตัวนะ รู้สึกว่าไอ้หมอผีคนนี้มันมีวิชาอาคมแก่งกล้ามากเลย
ทุกคนไม่รู้ว่าหมอผีมันกำลังทำอะไรอยู่นะทุกคน หรือว่ามันรักษา อาการบาดเจ็บของไอ้ปอบคนนี้นะ
ไปทำร้ายมัน ไปทำร้ายพวกมัน
นันถอย
นี่นะ
ถอยมาถอยมานัน
ไป
เฮ้ย ถอยนันถอย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ น้องนันท้าพิสูจน์นะครับผม พี เอฟ ซี ก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะกลับมาดู ไอ้หมอผีคนนั้นนะทุกคนที่ได้ใช้ไสยเวททำร้ายชาวบ้านนะก็คราวที่แล้วที่ผมได้มาพิสูจน์ไปแล้วรอบหนึ่งกับพี่พิมพ์นะทุกคนเมื่อมันใช้บริวารของตัวเองนะครับผมได้ทำร้ายผมกับพี่พิมพ์นะแต่ไม่สามารถทำร้ายพี่พิมพ์ได้นะทุกคนเพราะพี่พิมพ์ได้ใส่นินที่ท่านหญิงเพชรให้ไว้นะทุกคนก็ผมก็วันนั้นก็โชคดีนะทุกคนที่กลับมาอย่างปลอดภัยนะไม่มีแบบได้รับบาดเจ็บเลยนะทุกคนก็วันนี้ก็เลยผมจะกลับมาอีกครั้งนะว่ามาดูไอ้หมอผีคนนั้นมันจะอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะทุกคนก็วันเนี้ยผมมีแขกรับเชิญเป็นพิเศษนะทุกคนนี่นะผม
ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพอผมดูจากคลิปน้องนายกับน้องพิมพ์แล้วนะพี่ก็เหมือนกับว่าไอ้หมอผีคนเนี้ยผมก็อยากจะอยากจะเจอเหมือนกันนะว่าหมอผีคนนี้มันมีวิชาอาคมแก่งกล้ามากขนาดไหนนะปล่อยผมก็ไม่กลัวนะเพราะตอนเนี้ยผมก็มีของดีติดตัวมานิดหน่อยนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะของดีที่ท่านใช้ให้ผมมาผมก็ได้พิสูจน์แล้วนะว่ามันเป็นยังไงของเขาดีจริง จนผมไปตอนไหนตอนไหนแม้ว่าเป็นผีดวงวิญญาณอะไรก็เข้ามาใกล้ผมไม่ได้นะแต่ท่านชายบอกว่าสิ่งของที่ท่านชายให้ผมมาเนี่ยต้องเก็บรักษาไว้อย่างดี ห้ามให้คนอื่นเห็นแต่ผมอาจจะไม่ให้พี่พี เอฟ ซี เห็นนะเพราะมันอยู่ในกระเป๋านะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะถ้าเป็นบริวารของไอ้หมอผีนะไม่ต้องกลัวนะน้องนันถ้ามันเข้าใกล้เราไม่ได้อยู่แล้ว เพราะยังไงมันถ้ามันเข้าใกล้นะมันจะโดนของดีจากท่านชายอยู่แล้ว
ครับผมทุกคนเอางี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วทุกคนเดี๋ยวเอางี้ไปพิสูจน์กันเลยดีกว่านะครับผมไป
ใช่ครับ ไป
ไปทุกคน
ไปซึ่งตอนนี้น้องนันก็เดี๋ยวให้นอน
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะเดินนำหน้าพี่เชนเองนะครับผม ก็วันนี้ก็
ก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่พี่ทุกคนที่ผมมาที่ตรงนี้นะ น้องนันไกลป่ะ
อีกไกลเลยพี่ ก็สุดสุดถนนเส้นเนี่ย สุดถนนเส้นเก่าเนี่ย
แล้วมัน
อันนี้เป็นถนน
แล้วมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงไหนน้องนัน
ไม่
มันอยู่ตรงกระต๊อบใช่ไหม
อยู่ตรงกระต๊อบพี่
อืม
นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะทุกคน มันอยู่มันอยู่ไกลกับหมู่บ้านนะพอกระต๊อบของไอ้หมอผีเนี่ยทุกคน
ได้นะ
อยู่ไกลกับหมู่บ้านมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าคืนนี้ ไอ้หมอผีมันจะ ทำอะไรพวกผมหรือเปล่านะทุกคนก็ ก็อยากจะมาช่วยเหลือชาวบ้านนะที่ชาวบ้านโดนคุณไสยใส่คุณไสยของไอ้หมอผีคนนี้นะทุกคน ก็เลยแบบจะมาหยุดพิธีกรรมมันนะ ช่วงวันพระแบบนี้ทุกคนของมันจะแรงมากเลยนะผมพี่ซี คือแบบ ต้องระวังนะ
ก็ผมก็มาถึงครั้งแรกเลยนะ
วันนี้ก็ยังโชคดีนะที่ได้มากับพีเชนนะทุกคน ก็พีเชนก็ได้เอาของดีมานะ ครับผม <coughs> ก็อีกไกลพอสมควรนะผม ก่อนที่เราจะไปถึงจุด มุ่งหมายของไอ้หมอผีนะ <coughs> เพราะมันไม่สามารถอยู่ในหมู่บ้าน แบบที่ผมอยู่ได้นะเพราะไอ้หมอผีคนนั้นพวกตามตัวมานานแล้วทุกคน พวกจ้องจะทำร้ายมันนานแล้วทุกคนแต่มันมีวิชาที่ สามารถ ทำร้ายพวกพวกชาวบ้านทุกคนพวกชาวบ้านเลยแบบ <coughs> ขับไล่มันออกมานะทุกคนมันเลยต้องมาอาศัยอยู่ พวกในป่าไปเนี่ยทุกคนแล้วก็มาทำพวกกระต๊อบ อาศัยอยู่นะครับผม ไปทุกคน เราเดินไปต่อกันดีกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคืนนี้
พูดถึง เพราะไฟฉายผมค่อนข้างสว่างด้วยคืนนี้
ก็ทางเหมือนอาจจะลกลงนะทุกคน
อีสายนะน้องนัน
ไกลเลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะเสียงระเบิดเหรอวะน้องนัน
ไม่รู้เหมือนกันนี่
และเราอยู่นี่ติดตะเข็บชายแดนด้วยนะพี่ทุกคน
ใช่ครับผม
เพราะตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามีสงครามกันด้วยนะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อกันดีกว่า นี่ เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะ
อยู่ทางเข้าแล้วใช่ปะ
ผม นี่นะทางเข้า พอไอ้หมอผีเนี่ยมันชอบอยู่แบบ ที่ลับๆนะแม่
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
นี่นี่ที่นี่
ใช่พี่ หมอผีคนนี้มันชอบอยู่ที่ลับๆนะทุกคน ไป เราเข้าไปดูกันดีกว่าครับ
ทางเข้าไปแล้วนะ เฮ้ยทางมันรกจังเลยน้องนัน
ไม่ลงพี่ มัน ไอ้หมอผีคนนี้มันชอบอยู่ที่ลับๆพี่ เห็นไหมพี่อันนี้รอยตัดไม้มันพี่ ที่มันมาทำกระต๊อบอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะนั้น เฮ้ยเสียงใครเสียงใคร ใครวะ เฮ้ยน้องนันตามเสียงไปดิตามเสียงไป
ก็ไอ้หมอผีไง
เสียงใครวะ ไม่ต้องกลัวน้องนันไม่ต้องกลัว เสียงใครวะ
พี่จำไอ้หมอผีไม่ได้หรอ
ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังเลยวะ ใคร อยู่ไหน เฮ้ยนัน มีไฟเจอเปล่า
เจอเจอเจอ
เดี๋ยวพี่เข้ามาตามพี่มา
ไปไปไป
นี่นะพี่ทุกคนเหมือนว่าผมเจอแสงไฟจากเทียนนะใช่เทียนหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไปวะเฮ้ย
พี่เชนระวังนะ
ไม่ต้องกลัวพี่มีของดีจากท่านชาย
มันมี มันมีบริวารของมันด้วย ไม่รู้ว่าพี่จะเอาอยู่เปล่า ไปทุกคน
อยู่ไหนวะ
เราไปดู ให้รู้กันเลยว่ามันใช่หมอผีหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยแสงไฟไปนู่นว่ะ
ไหน
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยใครวะเฮ้ย มันนั่นตามมาดิ นั่นเร็ว
ไหนไหนไหน
ใช่คนนี้เปล่า
ใช่แหละไอ้หมอผีคนนี้แหละ
ใช่หมอผีคนนี้เปล่า เดี๋ยวนะพี่ทุกคน
เฮ้ยทุกคน มันจะพาบริวารมันไปไหนก็ไม่รู้นะ
ใช่ไหมใช่ไหมน้องนัน
ใช่แหละหมอผีคนนี้แหละ ทุกคนหมอผีคนนี้แหละทุกคน
เฮ้ยมึงเป็นใคร
ทุกคน
เฮ้ย
เมื่อมันกำลังทำพิธี
มึงเป็นใคร
เมื่อ ผมว่ามันน่าจะรักษาลูกศิษย์มันอยู่พี่ ที่มันโดนพี่พิมพ์ทำร้ายไปคราวที่แล้วอ่ะ
ตั้งกล้อง
ไปนั่งกันมา
เฮ้ยดูมันทำพิธีแล้วเฮ้ย นี่นะครับพี่ๆทุกคน เฮ้ย ไอ้หมอผี มึงทำอะไร
พวกมึงมาทำอะไรกัน
กูอยากรู้มึงเป็นใครมึงอยู่ตรงนี้ได้ไง มึงทำอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรวะน้องนายระวังตัวด้วยนะมาอยู่ใกล้พี่นี่
ทุกคนไม่รู้ว่าหมอผี วันนี้มันทำไมไม่อยู่ในกระต๊อบนะ
เฮ้ยมึงมาทำพิธีอะไรสักอย่างวะ เฮ้ย เฮ้ยบริวารมันน้องวันน้องนันระวังตัวนะ รู้สึกว่าหมอผีคนนี้มันมีวิชาอาคมแก่งกล้ามากเลย
ทุกคนไม่รู้ว่าหมอผีมันกำลังทำอะไรอยู่นะทุกคน หรือว่ามันรักษา อาการบาดเจ็บของไอ้ปอบคนนี้นะ
ไปทำร้ายมัน ไปทำร้ายพวกมัน
นันถอย
นี่นะ
ถอยมาถอยมานัน
ไป
เฮ้ย ถอยนันถอย น้องนันไม่ต้องกลัวเมื่อกี้เป็นไรมากเปล่า
ทุกคนเลยดิ
อ๋อผมได้รับบาดเจ็บนะทุกคน
เฮ้ยไอ้หมอผีมึงอย่าลองดีกูใช่ไหม
พี่จัดการมาเลยพี่
ฮะ น้องนันตั้งกล้อง
ได้เลยพี่
ขอตั้งกล้องกันนะพี่พีทุกคน
ไปทุกคนผมจะแก้แค้นขึ้นมานะ
มา ไม่อยากจะเจอดีมานั่งนี่นะ
เชิญจัดการเลยพี่
มึงรอก่อนเถอะ
บริวารกูเยอะ
ให้มันเข้ามานั่นมันไม่กล้าเข้ามาหรอก ยังไงมันก็ไม่กล้ามามานั่งข้างพี่นี่ แน่จริงมึงเข้ามา
ไป
มึงมา มึงอย่า มึงเข้ามา มึงเข้ามามึงแน่จริงมึงเข้ามา มึงเข้ามาดิ
มันมีอะไรดี
มึงแน่จริงมึงเข้ามา ให้มันเข้ามายังไงมันก็เข้าใกล้เราไม่ได้น้องนันมันต้องกลัว
ทุกคนผมยังไม่ให้เจ็บเลยนะ
แน่จริงมันเข้ามาน้องนันไงมันก็เข้ามาไม่ได้ตั้งกล้องมานั่งข้างพี่นี่ มานั่งข้างพี่นี่เดี๋ยวมันจะลอบทำร้ายเอา
ไม่เป็นไรพี่
เพราะบริวารมันเยอะนะน้องนัน
แต่มันเข้ามาทำร้ายผมอีก
บริวารกูจะกำลังจะออกมา
อุ้ย
น้องนันมานั่งข้างพี่นี่
เสียงบริวารมัน
ว้า
เร็วพี่บอกนั่งนี่ ไม่ต้องกลัวตั้งสติไว้ ตั้งสติไม่ต้องกลัว
มึงเจอดีแล้ว
มันเป็นแค่ผี ยังไงมันมาทำร้ายเราไม่ได้หรอก
บริวารมัน
พวกมึงมาทำอะไรกัน
บริวารมัน อุ้ยอุ้ยมีคนจับขามีคนจับขาพี่
ดูมันด้วยดูมันด้วย อะไรน้องนันเฮ้ย
มีคนจับขา
เฮ้ยน้องนัน
มีคนจับขา
ไป
มึงเจอของดีแล้ว
มึงด่าด้วยมึง น้องนัน
มึงเจอของดีแล้ว
ระวังระวัง
อุ้ย มันไปไม่ได้พี่มันมี
มานี่มานี่
บ่อน้ำ
ตามมานี่น้องนัน
เจอของดีแล้ว พวกมึงจะหนีไปไหน
เอามันไม่ได้วันนั้นบริวารมันเยอะ
ใช่พี่ผมบอกแล้ว แกบริวารมัน
ตามพี่มาตามพี่มา
บริวารนี้แหละ ที่มัน ทำร้ายขึ้นอ่ะพี่
ตามพี่มาตามมา มึงอย่านะมึง มึงอย่านะมึง ตามมานั่นเร็ว
ไปเลยพี่
เจอของดีแล้ว
ระวังเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยมีคนดึงผมมีคนดึงผมออก
เฮ้ยใคร ไม่รู้ว่ามันมีบริวารเยอะแยะขนาดนี้นะหมอผีคนนี้
ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ทำไมถึงบริวารมันทำร้ายไอ้ผมวะทุกคน
เพราะเองไม่มีของดีติดมาไงเองก็ต้องหาของดีติดมา
มึงมาหาที่ตาย
กูอยากจะลองดีกับมึงจริงไอ้หมอผี แน่จริงมึงต่อสู้กูมาตัวเลย วิชาคมมึงแก่งกล้าใช่ไหม
อ้าอ้า
อะไรตรงนั้น
ข้างหลังผมพี่
มึงโดนของดีแล้ว
นั่งข้างล่างพี่นี่นั่งลงนี่
เจอของดีแล้ว
พี่บอยมานั่งนี่ บริวารมันเยอะ ยังไงมันเท่าอยู่ข้างๆพี่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ให้มันแก่งกล้าขนาดไหนมันก็มาทำร้ายไม่ได้เรามีของดีจากท่านชายไม่ต้องกลัว
ดีขนาดไหนกูไม่กลัว
นี่ครับพี่พี่คุณ น้องนัน ระวังตัวนะ
พี่พี่
นะครับพี่พี่คนผมไม่คิดไม่ฝันว่าหมอผีคนนี้จะมีบริวารมากขนาดนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ซึ่งน้องนันเนี่ยตอนเนี้ยเขาเหมือนกับว่าจะโดนบริวารมันดึงขาผมก็ต้องพยายามช่วยน้องนันไว้นะเพราะน้องนันก็ไม่มีของติดตัวมาเลย ผมมีของดีจากท่านชายมาแค่อย่างเดียวนะพี่ถ้าผมให้น้องนันปุ๊บ ไอ้บริวารมันก็จะจัดการผมผมต้องพยายามชวนน้องนันมาใกล้ๆผมนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนแล้วผมไม่รู้มันทำพิธีอะไรต่อเนี่ย ถ้าไม่ดีก็ต้องถอยเดินทางถอยก่อนนะน้องนันใช่ไหม
ใช่พี่
ผมรู้สึกว่าไอ้หมอผีคนนี้เก่งกล้ามาก
ผมบอกแล้วพี่
ถ้ามีโอกาสอ่ะเดี๋ยวเราต้องพาท่านชายมาจัดการมันไม่ต้องกลัวน้องนัน
ก็ ก็ผมบอกแล้วไอ้หมอผีคนนี้มันไม่ธรรมดา
ขนาดผมมีของดี
ท่านชายมึงคือใครกูอยากเจอ
เดี๋ยวมึงก็รู้ท่านชายคือใครอ่ะ มึงอยากลองดีใช่ไหม
มาเลย
ใช่แต่มันอยากลองดีกับท่านชายเดี๋ยวมันได้เจอว่าท่านชาย
วันนี้กู กูฝากไว้ก่อนนะมึงเดี๋ยววันหลังกูมาเอาคืนแน่ไม่ต้องกลัวหรอก
ไปจัดการมัน
มึงเข้ามา มึงเข้ามา มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาน้องนัน
มึงออกไปไม่ได้หรอกอุ้ย
เฮ้ย
ใครวะ อุ้ย
น้องนัน น้องนัน
ไปแล้วพี่ หนีพี่หนี ไม่ไหวแล้วทุกคน
เฮ้ย
บริวารมันเยอะเกินไปพี่ ไปพี่ จัดการอยู่ดูกัน ทุกคนครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วทุกคนผมได้รับบาดเจ็บ
ก็พี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ตอนนี้ผมกับน้องนันต้องขอเดิน เดินทางกลับบ้านก่อนนะเพราะผมรู้ว่าไอ้หมอผีคนเนี้ย มันมีวิชาคมแกร่งกล้ามากเลยนะขนาดผมมีของดีจากท่านชายแล้วผมเอามันไม่ลงจริงนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนขนาดมันมีบริวารมันมากมายนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนมันมาเล่นงานน้องนันแบบทีเผลอนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนและผมก็ต้องป้องกันตัวข้างหน้าผมด้วยและข้างหลังมันมาข้างหลังแบบเนี้ยผมกับน้องนันน้องนันเขาตั้งหลังไม่ทัน
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้น้องนันมีของดีติดไม้ติดมือมาถ้ามาหาไอ้หมอผีคนเนี้ยไอ้หมอผีคนเนี้ยต้องเจอดีแน่สักวันหนึ่งยังไงเราต้องพาท่านชายมาจัดการมันแท้ถ้าไม่จัดการนะน้องนันบอกตรงพี่พี เอฟ ซี นะมันจะไปทำลายชาวบ้านบริเวณนี้นะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนถ้าเป็นไปได้ผมกับน้องนันหรือว่าใครต่อใครต้องชวนท่านชายมาจัดการมันนะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเพราะไม่รู้ว่าคลิปเนี้ย น้องนันได้รับบาดเจ็บขนาดไหนผมก็ไม่รู้แต่ ไอ้บริวารมันอะพยายามจะเข้ามาหาผมแต่มันเข้ามาไม่ได้นะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนแต่บริวารอะเข้ามาหาน้องนันใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วมันมาทำร้ายน้องนัน
ใช่
มีทั้งดึงขาทั้งผลักผมก็ไม่รู้ผมก็ต้องป้องกันตัวแต่น้องนันไม่ได้เอาของดีมาไงพี่พี เอฟ ซี คนยังไงก็ต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะที่ถ่ายต่อให้พี่พี เอฟ ซี ไม่ได้นะผมเลยต้องรีบพาน้องนันกลับมาก่อนเพื่อความปลอดภัยทั้งเราทั้งสองคนนะพี่พี เอฟ ซี คนก็คลิปนี้นะยังไงก็แค่ ผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี นะยังไงก็ยังไงก็คอยติดตามเราทั้งสองคนไปเรื่อยๆนะใช่ไหมน้องนัน
ใช่ครับผม
ยังไงก็ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมทั้งสองคนจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะกลับไปให้น้องนัน
กลับที่พี่ผมไม่ไหวแล้ว
กลับเลยครับ ใช่น้องนันก็ตอนนี้อาการเริ่มแย่นะพี่พี เอฟ ซี คนเอางี้นะเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่านะพี่พี เอฟ ซี คนไป
ไปครับผมทุกคน